ค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ
เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้มีส่วนร่วมในพิธีถวาย
ก็มาฟังนะคะ ถวายลงนามถวายพระพร
พระพรชัยมงคล แด่พระสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามมง สยามบรมราชกุมารี ต่อจากนี้จึงได้ดำเนินการในลำดับดังต่อไปนี้ครับ
ต่อไปก็ พิธีไหว้พระ ไหว้พระรับศีล
ครับ
แล้วว่าเออมันได้ก่อนเลยนะ อย่างนั้นเด้อ ถวายความเคารพเคารพส่วนสัญลักษณ์ก่อนมาเลยนั่ง
อ่า ก็ขอ ให้ ทุกคนยืนครับบัดนี้ ถวาย พระสัญลักษณ์
ลุกขึ้นยืนวันนี้ครับ
ค่ะ ทุกคนก็จะพากันลุกขึ้นยืนนะคะ ยืนขึ้น มาถวายพระพรนะคะ ก็มีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อันนั้น
ก็มีกำนันนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านก็
เอาไว้พระรับศีลก่อนไหน ก่อน เออ
ครับนั่งไหมครับผม
เพิ่นเคารพแล้วไปนั่งที่เดิมนะนะเออไม่ใหญ่เบานะเออไม่ใหญ่ ใหญ่หมายว่า พิธีก่อนทางศาสนา เราจะไหว้พระรับศีล
ครับทางว่านั่งลงก่อนเด้อครับลัดขั้นตอนไปหน่อยหนึ่ง กา เอ่อไหว้พระรับศีลครับผมขั้นตอนต่อไปครับ
ผู้ขับเนี่ยจังน้อยธรรมดา เคยเอ็ดเงิน ไม่ได้ซักซ้อมกัน
ครับต่อไปก็ไหว้พระรับศีลนะครับเด้อตั้งอกตั้งใจทุกคนทุกคนครับยกเลยครับท่านท่านแม่ก็นั่งโทษเลยครับ กราบ
ครับ ครับ
อิมินาสกาเลนะ
แล้วก็พากันไหว้พระรับศีลนะคะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ทัง สังฆังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ทังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุท
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะ
คะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กาสวันทามิพันเต
เอติยังสัพพังสัพพทาฐาเนสุปฏิทิตังสาลีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักกะลัง วัจสามนาสาเทววันทาเม เตตถาคเตชยาเน อาทาเน ฐาเนขมาเนจาปิสัพพทา
กาสวันทามิพันเตสา
พังอปา ทังธรรมทะเม พันเต มายังกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตา สามินากตังปุญญังไม หังคาตา ทังสาธุ สาธุ อนุโมทามิ
กราบ กราบ
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
กราบ
สวัสดี
เอเตมยังพันเต
กดติดตามให้บุตรุด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่บุญถิ่นด้วยนะคะ
ส จิลาปารินิพุตังอิตัง
สวัสดีจ้า
ภะคะวัน